ไอ้ร้อยไหม ไอ้ร้อย จีนเลยมึงไม่รู้จัก กูจัดจีนเลย คนจีน
คนจีน
เออพี่นุ้ยมาคุยดีกว่านะพี่นุ้ยเคยพูดกับคนจีนกับพี่เคยแรงมาตอนนี้พี่นุ้ยมาคุยดู เผื่อเขาพูดดีรับเราทำงานนะพี่ เออ หวัดดีกับบัง ก็เคยอยู่กับจีน กับจีนอยากบัง หวัดดีกับโก เออสวัสดี สวัสดีนะลูกเป็นควยมาแต่น้อย จ้องน้อยกับกงผม ก็ให้ตีเงินอุ้งไอ้ร้อยแต่ว่าเราลูกไก่คนอยากกินน้อย ก็ว่าเป็นไก่มาแต่น้อย อังนั้นลูกเป็นควยมาแต่น้อยอ่ะผมเดินทางจากบ้านนอก นี่น้องใจวัดมันลาแม่มาทำไอ้ผู้ลงลาลูกลาเมียมาโปรลำบากอยากจน พอลำบากอยากจนนะครับ เลี้ยวลูกมากันขี้โกงอ่ะก็ได้โกงอ่ะกับ เก้ตรงมาตึงกวนมีดตรงนั้นตึงมาเลี้ยวเด็ด ซ้ำแยกป่าจิ้งโกงหนึ่ง ว่ามาขี้คน อ๋อมากันจ้ามคนอ๋อมากันจ้ามโกงนะ เลี้ยวลูกมากันกี่วันเลี้ยวอ่ะเจ็ดวันเลยครับ วันนี้ลูกมากันเจ็ดวันเลี้ยว ไม่เคยไม่ใจได้อ่อนมัวบงผมหรอก ใช่ไปเปิด ว่าเจ็ดวัน ทางนี้ลูกมาหลอกไล่มาทางนี้มาหลอกว่าขี้หลวงอ่ะ เคยขี้หลวงมานะ เคยว่าขี้เรือมาเอออ๋อเดินมานี่กับอ๋อเดินมานะกับ ดีเดียวดีเดียว ยักษ์จำหางบางนังกับยักษ์จำหาง จึงรู้ลอยอยู่บางธรรมชีพเลยอ่ะอยู่บ้านผมจัดยางอ๋อจักยางกับ จักยางนี่ใครขี้หรือว่าใครนำมา ว่าหรือใครขี้หรือใครนำ ผม เป็นเอ่อคือ ว่าหรือนั้นใครขี้หรือว่าใครนำ ผมประกอบกรรมรับสารภาพครับ ใช่อะตำเป็น ตำเป็นตำเป็น ประกอบกรรมรับสารภาพ ไม่ประกอบเลยตำเป็นรู้ละ อันนี้ลือใครใครยังเป็นนะครับอ๋อดีเดียวดีเดียว จงลือสื่อไรอ่ะฮะว่าลือสื่อไร ใกล้ๆเลยครับ ว่ามึงเจอไร ไม่ระบาดกูนึกว่าสื่อไร ลือสื่อไรอ่ะเจอนู่นนุยกับอ๋อโลลอย นู่นนุยนี่มันใจโลลอย สื่อไรว่าโลลอยนู่นนุย ตัวว่ามันกุ้งเหล่ากูโลลอย จงคงลังนู่นสื่อไรอ่ะผมนายเต็งกับอ๋อนายเพ็งนะ เจิมสันมาก กู ไม่เป็น ไอ้หนุ่ยมึงบอกที่ที่ว่ากูเจอเต็งมึงเล่นแก่ๆได้กูฟัง คือแต่บ้านเราก็อยากเบ้าดินเต็งอ๋อมาเลี้ยงเตียง มันกลายเป็นลูกบวบเลย มาเลี้ยงเตียง คงลังนู้นสุดใจวัดชื่อใจวัดอ๋อดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ลูกนี่เป็นคงจงนะกับว่ามาเต่าแกกูไม่ดูแคลนไม่พูดคงมึงว่านี่ว่าไม่เคยตื้อติดที่ปังนาง คงเราจะยักที่มีจนเราอย่าไปดอมินเขา ว่าไม่เคยดอทอกนะ คงเราอย่าไปดอทอกเพื่อนอย่าดอมินเพื่อน อย่าอาบน้ำเลยนะ บงโลกมนุษย์ใบนี้เมืองเรานี่อยู่ด้วยความเห็นดอกันดาบางเมืองจะสบาย อยู่ด้วยความเห็นดอกันว่าเห็นดอลือลือเห็นดอว่า เราปลัดแดกก้อยกันนี่นะไหวดูกันเลย ทั้งนั้นไม่ต้องไปหลบเลยกันให้มากมายเสียเวลา ลอยลอยกับ ตุ้งกันนี่รู้แน่ อ่ายักยกแค่นี้บางนังกับจำได้ยกแค่นี้ก็มีเป็นหนักรองกับจำได้ว่าเป็นหนักรอง อ๋อเป็นหนักลวง คงเป็นนักลวงนี่มันต้องเช่งลีนะเช่งไม่ลีไม่ได้เป็นนักลวง รู้เช่งลีไหมใครเด็กไม่เมียกันเช่งอะไรพี่นุ้ยหน่วยไล่กู กว่าดีไตกู ลือลือเช่งเลียก็ได้เลยครับ ในลองลวงเลยที่รู้ที่บอกนะไอ้หน่วยครับ กูลวงได้อ้ามนะครับกู อ่านกูลวงแล้วกูเตะกันลูก เออ กันเนี่ยผมได้เป็นนักร้องสักที อ่าลูกเป็นนักร้องถ้าลงดีว่าหลับ ถ้าลงไม่ดีว่าไม่หลับนะ ได้ เฮ้ยในลงลงเลยกองลงลงเลยลงไปเลย ไอ้ยาเช่นนี้เว้ยอ๋อ ไม่ลำนี้ปลู มันว่าปลาวัดนี้ตัวอย่างปลาเลย ฝั่งนี้ถ้าลือลงดีฝั่งนี้ว่าหลับเลย ไอ้ยาเช่นนี้เว้ยเหยียดแม่นี่เว้ย ไอ้ยาอุบัตินี่เว้ยเช่นน้อยว่า ว่าอักให้ลือเลยผมได้เต้พังแล้วว่าได้ทำซีดีให้ลือเลย ว่าไม่ใช่ลงเพียงเดียวนะว่าให้ลือลงตั้งจุกเลย เฮ้ยว่าอักให้ตั้งจุกเลย ให้กูรักจุกกันเลยไม่ใช่ลงกองหรอก ให้หาให้ตั้งจุก ผมว่าจะเป็นนักร้องได้ไหมล่ะลงเพลงได้ด้วยพอลงได้ลงได้ ลงเหยียดแม่ได้พังนั่งอ่ะ เอ้ยเหยียดแม่เลยลองดี ต้องลองให้มันได้เพลงดี ไอ้นุ่ยมันรู้นี่ได้ว่าเจ้าก็บริษัทบาที่มัดมาบาบาเลย อุ้ย มันรับออกด้วยใจวัดรองปลอยไม่เอาแต่การนุ่งนมจอบเราหลักกันมันกอกันเว้ย คนเราดวงมันก็เรียกว่า ดวงมันก็เรียมจุ่มพงเออดูร่าเหมือนกันละ อันนี้ดวงจุ่มพงกันละอัน นะค่ะ อยากจะเป็นอะไรแล้ว เออ คันนี้รถลอยได้เป็นนักหลวงนะครับ ตุ้งไหนเพลงทำไรอ่ะ ผมเป็นนายนั่งกับไอ้ซ่า ไอ้ซ่า นายนั่งลุงอ่ะกับหานายนั่งลุง ตุ้งตุ้งตุ้งเรื่องนี้ไหมอ่ะ ใช่ครับเว้ยหลับจะคืนพอดีว่าบนไม่นั่งเลยยังไม่ได้แก้แก้ม้อยอ่ะ ไว้ลูกไปแก้ม้อยให้ ใจมันยุกคือครับ ที่ว่าน้ำยางออกใจ แก่เลยแค่นี้ พอดีว่าบงไม่นั่งแล้วว่าให้ไปแก้ม้อยให้นั่งนี่มันจะไกลร้อยนี่ครับให้ร้อยไม่ร้อยก็ให้ม้อยว่าขาด เดี๋ยวก่อยโคนหน่อยนะเลยของ ในเพลงเล็กนั่งกับอ๋อเล็กมาเลยพี่เดียวมาก็จะได้เลยครับอ๋อดีแล้วว่าหลับจะคืนตึ้งลอยเป็นไรอ่ะผมผู้จัดการนั่งเตง เป็นไรวะผู้จัดการนั่งเตง ไก่ตัวหลับนั่งเตงตัวมันเดี๋ยวผมเป็น นี่กับ ได้กี่ไส้เดียวเดือนหนึ่งเดือนแล้ว ไม่ไก่ตัวเลย นี่หันได้กี่คืนนะเดือนกี่คืนนะ มันนับยากกว่าเดือนกี่คืนคือมันสามเดือนสองคืน แล้วก็บอกว่าเดือนนู้นไม่ได้ กัน ถึงไงผมเล่นนะ หอนี่ผู้จัดการนะครับเออว่าหลับจะคืนนะ นี่คืนนี้ติ๊กมั้งเลยไหมได้คืนนะครับเดือนนี้ เล่นเท่าไรอ่ะไม่ไปเล่นเพื่อเขาคืนนะ อ๋อได้เดียวคืนเดียวครับ กันในเพลงเล่นนั่งวันหลับจะคืนนะครับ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 ผมเพื่อความมั่นใจผมมันจำตื่นไว้ก่อนสักพันหนึ่งนะ ว่ามันจำมาเลยเถอะ นายนั่งได้ไปมัดจำเจ้างาน อ๋อแล้วเราไม่ดังแต่ก็ไม่รับหรอกนะ กันก็ไม่รับตึงคุยมันจำมาก่อนเลยตึงเวลากูไปดูตึงพอกูไม่ไปอ๋ออ๋อเดี๋ยวนะปะนั้นเออ การตุนไหนเป็นนั่น อย่ารอมโปร นั่งเตะอยู่อย่างไรรู้นั่งตัดไม่ได้ดิ แปรไต คือกาว่า ว่ายังต้องใจรู้ลูกขาดักลูกคืนเท่าไรอ่ะคืนเบิ้ลร่องอ่าบึ้งซองนะ ยังว่าต้องให้ลูกอีกบึ้งพังนะเพราะลูกมักจำมาแล้วพันหนึ่ง เดี๋ยวแม่งการตุนจริงหัวเลย ทำให้เปลี่ยนนั่นแหละรุ่นโย ถึงขาดักนี่คือลาเบิ้ลเบิ้ลซองแต่ว่าเลือกบึ้งพันนะครับ เราในสักพันเงินในเลือกเบิ้ลพอเลี้ยวซอย แกกูเล่นเองนี่กู เออเบิ้ลหนึ่งโอเคได้ที่นั่งไม่ไม่เรื่องอะไรมากมายของก็พูดแล้วนะอย่าไปว่าเขาเบิ้ลหนึ่งนะครับตึงตึงตึงข้าวนี่ ข้าวนี่ลูกกินเองมากินมาจากบ้านนะ ว่าข้าวนี่ลือหุ้งกินเองว่ากินมาจากบ้าน ไอ้จริง ข้าวเราหุ้งกินเองว่าเรากินมาจากบ้าน ผู้ก้องเราไป ไม่ร้อยรู้กันแล้ว ทั้งในลูกมาเองว่ากินที่บ้านอ่ะ ไม่จ่ายว่าข้าวจนเลี้ยงนะอ๋อไม่ได้เลี้ยงข้าวไรอ่ะ รับนั่งเลี้ยงข้าวมั่งนะ ว่ารับมาเลี้ยงนั่งไม่ใช่รับมาได้ข้าว แต่พ่อมีหมออุ้มมาปลื้อหรอกก็ได้ตะลือไม่อุ้มข้าวมันจะบังกินข้าวว่าก็ได้แต่ว่าว่ากินขาข้าวสองพัน
เหลือเป็ดเหรอ
เอาไม่เอามาเลย
ห้องเปิดไว้ตั้ง
ไม่กล้าได้เลย ตกลงไหมกับตกลงกับเรื่องเป็นพันอ่าโอเคโอเคนะ ทีนี้ตึง ยวกนี่ลูกเอามาแต่บางเองไหม กว่าลบว่าหนึ่งไป เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ ได้กันคน ยวกก็จะปรับตัดให้กันเลยอ๋อว่าคิดต้นละพันนะ เท่ากับว่าสองพัน ยวกเก็บแม่ไม่ได้เก็บแป้ง
ว่าต้นลุ่มโป้นะ
นะ ยกต้นละพันเท่ากับสองต้นสองพันเหลือหกพันนะ ตึงควายนี่ควายนี่หรือใจควายวัวว่าใจควายเรือ เฮ้ย ตามเกียรติพงษ์
อ้าว เล่นปลื้อ
ถ้าใจควายลือหรือพามาเองถ้าใจควายวัวต้องพันเหลา
เหลือสี่พันเหลือ
ยังไม่เอา
เอาไหนอ๋อ
เอาไหวเดินก็เอาสี่พันเอาอย่างแม่มาแต่กูเดี๋ยวกูป้าลูกกูนี่สี่พันแรกนะ ตึงเตดินทั้งลงนี่ลงมาเองไหมโอ้กูจัดตายโอ้มั้งแล้วกัน น่าเหลือต่อปีตายโอ้ รับไม่รับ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 พวกบายโยนี่อยากโคลนหน้าอย่างแม่นะ ว่ารับแน่นอนเออรับก็รับ โบแล้วคุณ ไปเล่นตอนไหนอ่ะเนี่ยว่าเลยปกติจริงแล้วมันขึ้นวันเล่นเหยียดกลาง ตอนไหนก็ตอนเล่นเหยียดกลาง ไอ้ได้จริงเล่นเหยียดกลาง
เรียบเจ็ดกำนี่
นึกว่าขึ้นเก้ากูไปหาเล่นเอากลาง
ทำไมคนจีนก็พูดแปลกๆกับพี่นุ้ย
อ๋อคนจีนก็เล่นแบบนั้นแหละ
พี่นุ้ยเคยรู้จักเหรอครับจีนเนี่ย
กลางมันพวกอย่างคนหนึ่งจีนบัวอยู่ที่ที่ว่าเนี่ยเพิ่งได้เมียเจ้า ถึงมาใจตำได้เป็นนี่ถึงเมียเจ้ามันเปลือยเจอกันเลยวันนั้นพวกตามยาอยู่ถึงเมียเอากูไปตำเจ็บพุง
อาแป๊ะน้องเจ็บพุงว่ะ
ถึงเป็ดตุ่มจอเปร่งวิ่งมาตึงกามาตึงบีบบีบบีบ
ในใจตรงไหนอ่ะใจตรงไหนอ่ะ
บีบเปิดเปิดตึงเมียวะ
บีบลงปนดื้อไปเลย
บีบลงไปเปิด
ลึกใจตรงไหนอ่ะลงไปเลย
พอปนไอ้ไอ้ไอ้เจ๊ใหญ่กันกล่องแห่ตรงนั้นนี่ ไปตรงนั้นอ่าเนอไปตรงนั้นตึงจีนปวดเลยตึงตกใจจีนว่าไอ้ชาเนี่ยลูกไม่เจ็บผู้ได้อะว่ะไม่เจ็บผู้ได้อะนี่ว่าแพร่เบลอเลยอะว่ะ เปร่ร้อยมันไม่เห็น ไอ้ยาไว้บางนี้ไม่ได้ต้องอักเสบไตในน้องเลยอาซี่เนี่ยว่า ว่าจะพาลือไปแยกนาว่ะไปน้อยไปแยกแปร ป้าเมียขึ้นรถยนต์ป้าเมียขึ้นรถยนต์เออขึ้นรถยนต์คุณป๊อปไปตึงนานในร้านเขาเขียนว่าร้านรับเย็บรองเท้า แต่ใช่ไหมป้าไปคลินิกว่าจีนกี้เนียนนะ ไปตึงกันแหวก้าไปร้านเย็บรองเท้าไปตึงปอบเจ้าร้าน เอาวันดีกับเจ้าลาง ว่าบายดีอะเป๊ะเอาสบายดี เดี๋ยวนี้มาตุลาเลยมั้งไอ้นุ่มว่ากินว่ามามาว่าไม่ลำบากเลยแต่ว่าได้เมียได้ไหวหรือจะเย็ดเมียว่าที่ บุญนุ่งมัวกันตั้งร้านอู้ยังกันคนใจเอาเมียว จะเย็บเปลให้เออ อันนี้เจ้าของร้านว่าได้ ก็จีนมานั่งรออยู่หน้าข้างนอกตึงเมียจีนกับเจ้าของร้านก้าวไปแล้ว เสียงดัง จีนว่าไอ้ชาลำเพลงนี้อยากจะแต่ห้องมือ